อัปเดตสต็อกอัลติสของบริษัทเพชรยนต์กันสักนิดนึงค่ะ คือช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่รถเข้ามานะคะ แล้วก็ออกไปแบบเยอะมาก run กันแทบไม่ทันเลย ไม่ว่าจะเป็นอัลติสนะคะโฉมนูเบิร์กลิงนะคะปี 2016 หรือจะเป็นอัลติสโฉมที่สีหายากๆนะคะสีนี้สีเทาดำนานๆทีมีเข้ามาจริงๆนะคะ ท่านไหนสนใจ วันนี้ผ่อน 6,000 กว่าบาท 7,000 กว่าบาทเท่านั้น เดี๋ยวทรายพาชม บอกราคาบอกเลขไมล์บอกอัตราค่าผ่อนนะคะ ท่านไหนสนใจดูคลิปนี้ให้จบเดี๋ยวทรายพาชมค่ะ สวัสดีค่ะ ก่อนจะไปรับชมคลิปนะคะทรายฝากพี่ๆทุกท่านกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการรีวิวรถคันต่อไป และเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่เป็นเนื้อคู่ของคุณคันต่อไปด้วย บางทีรุ่นนี้สีนี้เลขไมล์ประมาณนี้ผ่อนประมาณนี้มีแบบนี้แค่คันเดียวเท่านั้น เราจะได้ไม่พลาดกัน ไปชมคลิปกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอัลติสมือ2ทรายเพชรยนต์นะคะ กับทรายที่ปรึกษาด้านการขายของบริษัทเพชรยนต์ ร้านเรานะคะ ตั้งอยู่จังหวัดกรุงเทพมหานคร ย่านมีนบุรีนี่เอง ซอยเสรีไทย 68 แยกที่ 1 ท่านไหนสนใจอยากจะเข้ามาดูรถมือ2นะคะ ไม่ว่าจะเป็นอัลติสนะคะ ฝั่งนู้นรถตู้รถกระบะเราก็มีนะคะ สนใจอยากจะเข้ามาดูอยากจะเข้ามาทดลองขับ ติดต่อทรายมาได้เลยนะคะ Line ID SAI 12799นะคะ หรือว่าด่วนโทร 0902970834 นะคะ วันนี้นะคะมีรถเข้าใหม่มาแบบเยอะมากนะคะ ออกเยอะแล้วก็เข้าเยอะวันนี้เลยต้องมาอัปเดตสต็อก อัปเดตความเคลื่อนไหวให้พี่ๆได้รับชมกันสักนิดนึง ผ่อน 6,000 กว่าบาทก็มีนะคะ วันนี้ทรายเช็คมาแล้วนะ คือสภาพสวยงามมากๆ ขออนุญาตนะพาชมคันนี้คันแรก คันนี้คือผ่อนเบาผ่อน 6,600 6,700 เท่านั้นนะคะฟรีดาวน์อันนี้คือราคาฟรีดาวน์นะคะ คันนี้นะคะเป็น Toyota Corolla Altis เครื่อง 1.6G นะคะ รถปี 2018 คันนี้ไมล์อยู่ประมาณ 201,000 โลนะคะ เครื่อง 1.6G Airbag มีให้ทั้งหมด 7 ใบนะ ความปลอดภัยดีเยี่ยมแล้ว แล้วก็ไฟตัดหมอกเราก็มีติดไปให้ครบๆ คันนี้นะคะ อยากจะเดินทางกันไปเป็นครอบครัวรถก็จดทะเบียน 5 ที่นั่งนะคะ ที่นั่งสบายนะคะ ด้านหลังสามารถมีช่องชาร์จแบตนะคะ เสียบ USB ได้ที่ตัวคอนโซลกลางนะคะ แล้วก็ตัวกระจกมองข้างคันนี้นะคะ จะได้เป็นรุ่นพับปรับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวไปแล้วเรียบร้อย ตัวล้อนะคะจะได้เป็นล้อแม็กอลลอยสี two-tone นะคะ ทรงเดิมๆโรงงานแบบนี้เลย ได้เป็นขอบ 16 นะคะ ตัวยางคันนี้ เป็นยางปี 2020 นะคะยางเป็นยางปี 2020 นะ ดูตรงนี้ได้เลยนะคะ ยางปี 23 นะคะ ขออภัยค่ะ 23 นะคะ ท่านไหนสนใจคันนี้ slope สันเหลี่ยมนะ คมๆ เงาๆ นะคะ ตั้งแต่ประตูหน้าตั้งแต่แก้ม ยาวจนถึงประตูหลังคือเส้นตรงๆ เป็นเรื่องเป็นราวเดียวกันแบบนี้เลย ไม่เคยมีการเคาะ ไม่เคยมีการซ่อม คันนี้ราคาตัดสดอยู่ที่ 389,000 บาท กับเลขไมล์เพียงแค่ 201,000 โล 201,000 โล บางท่านอาจจะคิดว่าเยอะนะ แต่ถ้าไปเปรียบเทียบกับพี่ๆแท็กซี่ ที่เขาใช้รุ่นนี้เหมือนกันนะคะ คือคันนี้เป็นรถปลดประจำการ รถเข้าศูนย์ตลอดอยู่แล้ว เราสามารถตรวจสอบที่มาที่ไปได้นะคะ พี่แท็กซี่เขาวิ่งได้เป็นล้านกิโลนะ ก็คือเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ตรงเวลานะ service เขาให้แบบครบทุกจุดตามเวลาประมาณนี้เนาะเขาก็จะอยู่กับเราได้ยาวๆ เหมือนที่เราเนี่ยดูแลตัวเองแบบไหนก็คือดูแลรถแบบนั้นเลยเขาก็อยู่ได้ยาวๆนะ สุขภาพดีๆ อยู่คู่กับเราไปเป็น 10 ปี เช่นเดียวกันนะคะสำหรับแบรนด์นี้ ช่วงท้ายนะคะไฟท้ายจะเป็นสี two-tone แบบนี้นะ ไฟท้ายไม่มีแตกร้าวไม่มีแตกลายงาเลย ช่วงท้ายเป็นท้ายเดิมๆนะคะ โลโก้สัญลักษณ์ Toyota Corolla Altis 1.6G เราก็มีติดไปให้ ท่านไหนนะคะ ชอบความกึ่งอิเล็กทรอนิกส์นิดนึง คันนี้จะได้เป็นกุญแจแบบ Smart Entry แล้ว คือคุณพี่ไม่ต้องถือกุญแจมาไขนะ คุณพี่ไม่ต้องถือกุญแจมาแบบยุ่งยากหากุญแจในกระเป๋านะคะ เพียงแค่ถือกระเป๋ามาใกล้ๆ ให้เซ็นเซอร์มันทำงานนะคะ ลิงก์กับทางประตูมือเปิดฝั่งขวานะคะ แล้วเราก็กดปุ่มปุ๊บเข้ารถได้เลย แล้วก็เข้าไปเนี่ยมีปุ่ม push start นะคะแอร์แบ็ก7ใบเนาะประมาณนี้ความปลอดภัยดีเยี่ยมเลย อยากได้ใช้งานเอาไปเป็น 10 ปีนะคะ ใช้งานจนเบื่อ ขอแจ้งควรระวังนิดนึงนะคะ ใช้งานจนเบื่อแน่นอนสำหรับรุ่นนี้นะฟรีดาวน์ผ่อน 6,600 เท่านั้นนะคะอ่ะมาในส่วนคันถัดไปนะคะคันนี้ เป็นที่ยอดฮิตยอดนิยมนะคะ แล้วก็นานๆทีมีเข้ามาลูกค้าสังเกตฝั่งนี้ บรอนซ์เงินขาวนะคะบรอนซ์เงินนานๆทีจะมีมาสีนี้นะคะคันตรงนี้จะเป็นสีเทาดำนะสำหรับคันนี้เป็น Toyota Corolla Altis เครื่อง 1.6G นะคะรถปี 2018.19 ไมล์เพียงแค่ 129,000 กิโลเท่านั้นเอง ราคาดีราคางามมากๆนะคะสำหรับคันนี้ราคาเพียงแค่ 419,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อน 7,200 เท่านั้นนะช่วงนี้มีโปรโมชั่นสำหรับพี่ๆที่ไม่มีเครดิตคือปกติเนี่ย อัตราดอกเบี้ยพิเศษจะมีเฉพาะคนที่มีเครดิตเท่านั้นนะเครดิตดีทางไฟแนนซ์ก็จะแบบ love เป็นพิเศษอะไรประมาณนี้เนาะแต่ว่าตอนนี้นะมีโปรโมชั่นสำหรับพี่ๆที่เป็นพนักงานประจำนะคะมีสลิปเงินเดือนรายได้ 20,000 บาทขึ้นไป อายุงานเกินปีพักบ้านตนเองนะคะ สามารถมาจัดอัตราดอกเบี้ยพิเศษไปได้เลยแบบที่ไม่มีเครดิตนะ คืออันนี้คือไม่มีเครดิตก็ได้อัตราดอกเบี้ยพิเศษแล้วก็สามารถมาจัดฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ติดต่อไซมาได้เลยนะ Line ID SAI 12799 หรือว่าด่วนโทร 0902970834 นะคะสำหรับคันนี้นะคะก็คือฟรีดาวน์ผ่อน 7,200 เนาะดูช่วงหน้า slope สันเหลี่ยมฝากระโปรงคมๆเงาๆนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือนอกจากว่าเราจะคัดรถที่ไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำนะคะแล้วก็เรายังมีwarranty หลังการขายไม่ว่าจะเป็นตัวเครื่องนะคะ ช่วงล่าง ระบบไฟ เอารถไปแล้วรถมันเกิดมีปัญหานะคะคือตอนที่รถมันจอดอยู่เนี่ยคืออาการมันอาจจะยังไม่แจ้งเนาะพอไปอยู่กับลูกค้าแล้วเนี่ยอาจจะเริ่มมีอาการนะคะเข้ามาได้เลยนะเรา เดี๋ยวเรา service ให้เดี๋ยวเราดูแลให้แบบไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะก็จะมีวันเวลาแจ้งอยู่เนาะของแถมเราก็มีแบบครบจัดเต็มไม่ว่าจะเป็น Service การช่วยเหลือฉุกเฉินอะไรประมาณนี้นะคะสำหรับคันนี้นะจะได้เป็นไฟหน้าแบบ multi reflector แล้วนะคะ ไฟตัดหมอกเราก็มีติดไปให้ครบคันนี้ทะเบียนสวยมาก 7760 นะคะ เป็นรถปี 18.19 เลย ถือว่าเป็นปีสูงมากนะคะ สังเกตตรงนี้ไม่มีรอยต่อใดๆนะโครงหลักรถเป็นโครงเดิมนะคะ กระจกมองข้างเป็นรุ่นพับปรับไฟฟ้า slope สันเหลี่ยมนะคะ ตั้งแต่ช่วงแก้มไปจนถึงประตูหลังคือเป็นเส้นตรงๆนะคะ เป็นเรื่องเป็นราวเดียวกันอีกแล้ว คือเอาง่ายๆ ถ้ามันบุบตรงนี้ ถ้ามันบุบตรงนี้มันเคาะได้ แล้วมันเคาะเนียนได้ แต่ถ้ามันบุบตรงนี้นะคะ slope สันเหลี่ยมฝากระโปรงขออภัยค่ะ เป็นสันเหลี่ยมของประตูนะคะ ตั้งแต่ช่วงแก้มยาวไปจนถึงประตูหลัง คือมันไม่สามารถเคาะให้เนียนได้นะคะ คืออันนี้คือเป็นแบบว่างานเดิมนะคะงานดีมากนะ ท่านไหนอยากจะเข้ามาทดลองขับนะคะ คันนี้ยังว่างอยู่ ติดต่อมาหาทรายได้เลยนะคะ Line ID SAI 12799 หรือว่าด่วนโทร 0902970834 นะคะ มาคันถัดไปนะคะ ท่านไหนชอบเลข 3 ตัว 574 เลขสวยมากนะสำหรับคันนี้นะคะเป็น Toyota Corolla Altis เครื่อง 1.6G รถปี 2018 นะคะ คันนี้ราคาดีมากและไมล์น้อยด้วย คันนี้ไมล์100,000 กับ 2,000 โลเท่านั้นเองนะคะ ราคา 419,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อน 7,200 อีกแล้ว ท่านไหนชอบสีบรอนซ์เงินนะคะ บรอนซ์เงินไมล์102,000 ผ่อนเท่ากัน 7,200 เท่ากัน คันนี้นะเป็นสีเทาดำนะคะ ไมล์129,000 โลนะ ชอบสีนี้ก็ไปสีนี้ได้เลย คือสำหรับไมล์20,000เนี่ยมันต่างกันนิดเดียวเท่านั้นเองนะคะ ไม่เป็นปัญหาแน่นอน แล้วแต่ความชอบสีแล้วกันเนาะ ช่วงออปชันก็คือออปชันเดียวกันนะคะ อ่ะไฟตัดหมอก คันนี้มีไฟตัดหมอก คันนี้ไม่มีไฟตัดหมอกด้วย อ่ะประมาณนี้นะคะ ช่วงไฟหน้านะคะได้เป็นไฟหน้า multi reflector นะคะ slope สันเหลี่ยมฝากระโปรงคมๆเงาๆนะคะแอร์แบ็กมีให้ทั้งหมด 7 ใบสำหรับรถที่ราคา 400,000 ต้นแล้วเนี่ยได้แอร์แบ็ก7ใบมันถือว่าคุ้มมาก คุ้มสุดๆนะคะ ท่านไหนสนใจนะ อยากจะได้รถเอาไปใช้งานเป็น 10 ปี คือขออนุญาตรับประกันตรงนี้เลย อัลติสเนี่ยเป็นรุ่นที่ช่วงล่างนะคะ ตัวเครื่องอึดถึกทนมากๆนะคะ เป็นรถที่เอาไปใช้ทำมาหากินได้สบายๆเลย หรือจะเอาไปใช้ในครอบครัวก็คือใช้ได้ยันลูกยันหลานนะคะ ก็คือรุ่นนี้แบบใช้งานได้นานสุดๆเลยนะ คันนี้ก็ฟรีดาวน์ผ่อน 7,200 นะคะอ่ะ คันถัดไปนะคะ คือ รถโซนเนี้ยเป็นโซนที่เขาเรียกว่าโซน B เนาะก็เป็นรถที่ปรับสภาพมาแล้วพร้อมใช้นะคะ บางท่านบอกว่าไปซื้อรถมือสอง พี่เสียค่ารถแล้วเนี่ยพี่ยังจะต้องเสีย ค่าปรับสภาพอีกนะคะ ค่าปรับสภาพค่าจัดค่าโอนอีกโอ้โหหลายหมื่นเลย แต่มาที่นี่นะคะ มาที่เราจ่ายค่ารถจ่ายค่าโอนนะคะค่าดำเนินการต่างๆ อาจจะมีประกันชั้นหนึ่งด้วยนิดหน่อย แต่ค่าปรับสภาพเนี่ยเรา service ให้นะคะ ก็ไม่ว่าจะเป็นสปาเบาะนะคะทำความสะอาด ห้องเครื่องทำความสะอาดช่วงล่างนะคะ คือขัดสีฉวีวรรณให้พร้อมใช้แบบนี้เลย ถ้าเบาะปีกมีการแบบรอยยับนิดนึง คือเราเอาไปหนุนให้แบบฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย น้ำมันเครื่องนะคะ เราทำการ service เปลี่ยนถ่ายให้นะคะ ถ้าถึงเวลาก็คือเราจะเปลี่ยนถ่ายให้ลูกค้าไม่ต้องเสียเงิน เอาไปเปลี่ยนเองนะคะ และรถของเราเนี่ยคือมีที่มาที่ไปทุกคัน รับรถไปแล้วสามารถนำรถไปเช็คที่ศูนย์ได้เลยนะคะ ท่านไหนสนใจนะ อยากจะเข้ามาดูอยากจะเข้ามาทดลองขับ แจ้งทรายมาได้เลยนะคะอ่ะคันถัดไปนะคันนี้ราคาดีราคางามอีกแล้ว คือไมล์100,000กับ 1,000 โลเท่านั้นเอง ราคา 399,000 บาท คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 7,000 บาทถ้วนเท่านั้นนะคะ ทะเบียน 197 ระยองนะคะ คันนี้เป็นเครื่อง CNG นะคะ ท่านไหนสนใจคันนี้เครื่อง CNG โรงงานแท้นะคะ เอาไปใช้งานยาวนะสำหรับคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน 7,000 เท่านั้น เป็น Toyota Corolla Altis เครื่อง 1.6G CNG นะคะ คันนี้ 399,000 บาท เป็นรถปี 2018 ไมล์ 100,000 กับ 1,000 โล ภายในนะคะ รุ่นนี้คือ standard แล้วเนี่ยเขาจะเป็นภายในสีครีม เป็นครีมสว่างแต่ท่านไหนที่ชอบภายในดำนะคะ มาที่โฉมนี้นะโฉมนี้จะเป็น Toyota Corolla Altis นะคะ เครื่อง 1.6G รถปี 2016 โฉมหน้าแมวนะ จะเป็นโฉมที่เก่ากว่าโฉมนี้นิดนึงนะคะ นิดเดียวเท่านั้นเองแต่ได้ภายในดำนะคะ ประมาณนี้ คันนี้ราคา 399,000 บาท เป็นรถปี 2016 เลขไมล์เพียงแค่ 98,000 กิโลเท่านั้นเองนะคะอ่ะคันนี้เราเดินผ่านมาได้ยังไง คันนี้คือสวยมากนะคะ เป็นเครื่อง 1.8V นะคะ คือตัวท็อปสุดของ Altis เนี่ย มาดูที่คันนี้ได้เลย ไมล์ 45,000 กิโลเท่านั้น ราคา 519,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อน 7,000 8,000 ไปปลายๆประมาณ 8,700 8,800 นะคะ คือความเป็นตัว V ของเขาเนี่ย เบาะคู่หน้าเป็นเบาะปรับไฟฟ้าไปแล้วเรียบร้อย คือเรียกว่าเป็นน้องแคมรี่ได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่วงหน้า ความแตกต่างนะ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ไปแล้วนะคะ ถ้าเป็นตัวธรรมดานะ ไฟหน้าเป็น multi reflector แบบนี้ คันนี้นะคะได้เป็นไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ไปแล้วเรียบร้อย ภายในนะคะ มีจอวิทยุที่เป็นแบบ touch screen ขนาด 10 นิ้วนะคะ แล้วก็คือออปชันต่างๆ แบบจัดเต็มมากนะ เพิ่มมาแค่นิดเดียวเท่านั้นเอง ฟรีดาวน์ผ่อน 8,700 เท่านั้น มาเร็วไปเร็ว จอดเรียงรายกันตรงนี้อยู่ประมาณ 20-30 คันได้ มีคันนี้ที่เป็นตัวท็อปตัว V แค่คันเดียว และที่สำคัญได้เป็นสีนี้ด้วยนะคะ นานๆทีมีเข้ามา พี่ชายเคยเห็นนะ ถ้าเป็นตัว V มันอาจจะมีเข้ามาบ้างแต่เป็นสีนี้ อันนี้คือเป็นครั้งแรกที่เห็นเลยนะคะ นานๆทีมีเข้ามาไมล์ 45,000 โล ราคา 519,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อน 8,700 เท่านั้นนะคะ ตัวมงตัวม่านคืออะไรที่แคมรี่มี คันนี้คือมีนะ มีแบบแทบจะทุกอย่างเลยอย่างเช่นม่าน ม่านข้างหลังคันนี้เราก็มีนะคะ แต่มันอาจจะไม่ใช่เป็นม่านไฟฟ้า จะเป็นม่านแบบว่าม่านมือ manual อะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็คันนี้นะคะภายในเปิดไม่ได้ตัวนี้ ถ้าท่านไหนนะอยากจะดูคันนี้แบบละเอียดละเอียดนะคะ สามารถแจ้งทรายมาได้เลย เดี๋ยวทรายมาถ่ายคลิปรีวิวแบบทุกซอกทุกมุมให้นะคะ คันนี้ 6105 นะคะ หรือจะเป็น Toyota Vios นะคะ เราก็มีไม่ว่าจะเป็นตัว E นะคะที่ผ่อน 5,000 กว่าบาทนะ หรือจะเป็นตัว Mid ตัว High ตัวท็อปของเขาก็ไล่เรียงตามความท็อปของออปชันไปนะคะ ช่วงนี้ก็รถเตรียมปล่อยเนี่ยมีเยอะมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นIsuzu D-Max นะคะ หรือว่าเป็น Toyota Commuter นะคะ รถตู้ Fortuner เราก็มีนะ ท่านไหนสนใจนะคะ อยากออกรถกับทรายเพชรยนต์นะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้เลยทรายอยู่ที่บริษัททุกวันนะ เข้ามาก็เจอเลยนะ ติดต่อน้องทรายนะคะ แจ้งมาได้เลยนะสำหรับวันนี้นะคะการอัปเดตสต็อกนะคะ รถที่เข้ามาใหม่ๆ สวยๆ น่าสนใจก็มีประมาณนี้นะคะ ท่านไหนชอบใส่ฝากกดไลค์นะคะ ท่านไหนถูกใจอยากให้กำลังใจกันคอมเมนต์ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ